สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยเจอหรือว่ากำลังเจออยู่ นั่นก็คือในสถานการณ์แบบไหนที่คนส่วนใหญ่ยอมแพ้ต่อความฝันของตัวเองนะครับ เรามาคุยกันเพื่อตีแผ่เบื้องลึกเบื้องหลังของใจคนที่ต้องโบกมือลาความฝันของตัวเองกันแบบหมดเปลือกนะครับ รับรองว่าฟังจบแล้วคุณจะเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจคนรอบข้างมากขึ้นเยอะเลยครับ ข้อหนึ่ง เมื่อความจริงมันบีบหัวใจ จุดตื่นรู้ของคนที่เข้าใจชีวิต ตอนที่เรายังเป็นเด็กหรือว่าเป็นวัยรุ่น คนเรามักจะฝันใหญ่ ฝันไกล ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งได้ อยากเป็นนักร้องระดับโลก อยากเป็นนักกีฬาโอลิมปิก หรือว่าอยากเป็นศิลปินที่มีผลงานดังกระฉ่อน แต่ว่าพอโตขึ้นโลกแห่งความเป็นจริงมันเริ่มทำงาน มันไม่ใช่แค่เรื่องพรสวรรค์ที่เรามี หรือว่าแค่เรื่องของความอยากของเราเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่ว่ามันคือเรื่องของโอกาส เรื่องของการแข่งขัน และก็ตัวเลขมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ หลายคนเริ่มคิดคำนวณความเป็นไปได้ในหัว แล้วคิดว่าเฮ้ย มันคงไม่เกิดขึ้นกับเราหรอกมั้ง หรือว่าคนอยากทำแบบเรามีเป็นล้าน โอกาสที่จะทำสำเร็จมันมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ความคิดแบบนี้จะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในจิตใจ มันไม่ใช่แค่ความท้อ แต่ว่ามันคือการตื่นรู้แบบเจ็บปวดว่า บางทีการไล่ตามความฝันของวัยเด็กมันอาจจะไม่คุ้ม เราเริ่มมองหาทางเลือกอื่นที่ดูมั่นคงกว่า ที่ฟังดูแล้วฉลาดแล้วก็เข้ากับความเป็นจริงณตอนนี้มากกว่า อย่างเช่นหันไปเรียนในสิ่งที่ตลาดต้องการมากๆ แม้จะไม่ใช่สิ่งที่เรารักสุดๆในวัยเด็กแต่ว่าดูเหมือนจะการันตีอนาคตทางการเงินได้ดีกว่า พอคิดแบบนี้แล้วเราก็มักจะให้เหตุผลกับตัวเองว่า ก็ฉันมันคนฉลาดนี่นา ทำไมจะไม่เลือกทางที่ฉลาดล่ะ สุดท้ายความฝันที่เคยเรืองรองก็จะถูกพับเก็บไปอย่างเงียบๆ เพราะว่ามันถูกตีตราว่าไม่อยู่บนพื้นฐานของความจริง หรือว่าเป็นไปไม่ได้ ข้อสอง ความรักที่พรากความฝัน เมื่อคนรักสำคัญกว่าเป้าหมาย ความรักนี่เป็นดาบสองคมจริงๆนะครับ ด้านหนึ่งมันคือพลังวิเศษที่เติมเต็มชีวิตของคนเราให้มีความหมาย เรามีคนข้างกายที่พร้อมจะลุยไปกับเรา มีคนที่รับฟังและก็ไว้ใจได้ทุกเรื่อง แต่พอความรักเข้ามาเต็มหัวใจ สิ่งที่คนเรามักจะลืมไปก็คือเป้าหมายของตัวเองครับ มันง่ายมากเลยที่จะหลุดโฟกัสจากความฝันที่เราตั้งใจไว้ เพียงเพราะว่าเราเสพติดกับการทำให้คนที่เรารักมีความสุข เรายอมประนีประนอม เรายอมปรับเปลี่ยนความฝันของเราเพื่อให้เขาหรือเธอสบายใจหรือว่าเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปรอด บางคนถึงขั้นเอาความสัมพันธ์มาเป็นข้ออ้างเลยด้วยซ้ำ ก็เพราะฉันมีเธอยังไง ความฝันก็เลยต้องพับไปก่อน ฟังดูเป็นเรื่องโรแมนติกที่ใครๆฟังแล้วก็อิน แต่ว่านั่นแหละครับ ความจริงก็คือ มันเป็นกับดักที่ทำให้ความฝันไม่เป็นจริง การหลงไหลในความสุขของคนรักมากเกินไป อาจจะทำให้เราละเลยการสร้างความสุขจากความสำเร็จในความฝันของตัวเองไปอย่างน่าเสียดายก็เป็นได้นะครับ ข้อสามแค่นั่งรอโอกาสอย่างผู้รอคอยความหวัง ลมๆแล้งๆ แล้วพบว่ามันไม่มีทางเป็นจริงขึ้นมาแบบลอยๆ หลายคนชอบพูดว่าสักวันหนึ่งนะ ฉันจะประสบความสำเร็จ หรือว่าฉันกำลังรอจุดเปลี่ยนของชีวิต เดี๋ยวมันก็จะมาถึงฉัน แต่ปัญหาก็คือคำพูดพวกนี้มันว่างเปล่าครับ พวกเขาไม่ได้ลงมือทำอะไรเพื่อที่จะสร้างโอกาสเลย ไม่ได้ฝึกฝน ไม่ได้สร้างผลงานเพิ่ม ไม่ได้ออกไปพบปะผู้คน แต่ว่ากลับนั่งอยู่เฉยๆ รอให้ใครสักคนมาค้นพบตัวเอง ขอบอกข่าวร้ายให้ฟังเลยนะครับ ความฝันนั้นจะไม่เที่ยวไปค้นหาและก็โยนความสำเร็จให้ใครที่นอนรออยู่บนโซฟาหรอกครับ นอกจากว่ารายการเรียลลิตี้จะเปิดออดิชั่นหาคนที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งมันไม่ใช่การตามหาความฝันในแบบที่เรากำลังพูดถึงแน่ๆ สุดท้ายแล้วคนที่รอคอยความหวังแบบลมๆแล้งๆ ก็จะรู้และก็เข้าใจได้เองว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากการนั่งฝันนอนฝัน และพวกเขาก็จะเลิกล้มความฝันไปในที่สุด เพราะเมื่อไม่มีการลงมือทำอย่างจริงจัง ก็ไม่มีทางที่จะเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ สี่ โชคชะตาเล่นตลก เมื่อเหตุสุดวิสัยเข้ามาขวางทาง นี่คือสถานการณ์ที่น่าเศร้าที่สุดในการต้องยอมแพ้ต่อความฝันของคนเราเลยนะครับ Force Majeure เป็นวลีภาษาฝรั่งเศสที่ใช้ในการทำสัญญาต่างๆ หมายถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่อยู่นอกเหนือจากการควบคุมของทุกฝ่าย อย่างเช่น สงคราม ภัยธรรมชาติ หรือว่าโรคระบาด ในชีวิตจริงของคนเราก็เหมือนกันนะครับ บางคนก็แค่โชคร้ายครับ เพราะว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ไม่ใช่ความผิดของเรา ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่พยายาม แต่ว่ามันคือเหตุสุดวิสัยที่ทำให้เราต้องยอมแพ้ต่อความฝันอย่างจำใจ มันบีบบังคับให้เราต้องเลิกล้มไปทั้งๆที่ใจเราไม่อยากเลยสักนิด มันเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจจริงๆ ที่บางครั้งชีวิตก็ไม่เป็นไปตามแผน ไม่ว่าเราจะพยายามมากสักแค่ไหนก็ตาม ข้อ ห้า หลงทางไร้เป้าหมาย อาการของคนเร่ร่อน อายุ สิบเจ็ด ยังไม่รู้เลยว่าอยากทำอะไร อายุ ยี่สิบห้า ยังไม่รู้เลยว่าชีวิตจะไปทางไหน อายุ สามสิบเอ็ด ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเก่งอะไร อายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว ยังไม่รู้ว่าตัวตนของตัวเองคืออะไร นี่คือบทสนทนาที่เรามักจะได้ยินจากคนเร่ร่อนครับ คนกลุ่มนี้จะดูเหมือนพวกคนที่ไม่เคยมีความฝัน แต่ว่าที่น่าเศร้าที่สุด คือถ้าเราลองขุดลึกลงไปจริงๆ คุณก็จะพบว่าพวกเขามีความฝันที่ชัดเจนอยู่ในใจเลยนะ แต่ว่าบางทีพวกเขาอาจจะคิดว่าเป้าหมายของตัวเองนั้นมันยิ่งใหญ่เกินไป มันยากเกินกว่าจะเป็นจริงได้ ก็เลยสร้างบุคลิกของคนเร่ร่อนขึ้นมาเป็นเหมือนฉากบังหน้าเพื่อที่จะซ่อนความฝันเอาไว้ หรือว่าอาจจะเคยโดนบั่นทอนกำลังใจตั้งแต่อายุยังน้อย ความมั่นใจจะพังทลายลงทำให้ต้องเก็บความฝันเหล่านั้นเอาไว้ในลิ้นชักที่มองไม่เห็นในจิตใจส่วนลึกนะครับ การจะบอกว่าคนที่มีบุคลิกแบบผู้เร่ร่อนยอมแพ้ต่อความฝันก็ไม่ถูกนัก เพราะเอาจริงๆพวกเขาแทบจะยังไม่ได้เริ่มต้นในการลงมือทำมันด้วยซ้ำนะครับ พวกเขาแค่ยังไม่กล้าพอที่จะก้าวออกมาจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง และก็เผชิญหน้ากับความฝันที่อยู่ลึกๆในใจของพวกเขาเองนะครับ ข้อ หก โตแล้วต้องจริงจัง เมื่อความฝันวัยเด็กถูกตีตราว่าฝันเฟื่องแบบเด็กๆ เราทุกคนล้วนมีความฝันแบบเด็กๆ ที่อาจจะดูไร้เดียงสาหรือว่าเพ้อฝันไปบ้างในตอนนั้น เราอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เราอยากมีพลังวิเศษ เราอยากบินได้ แต่ว่าพอเราโตขึ้นเรื่อยๆ เข้าสู่วัยผู้ใหญ่ สังคมก็มักจะคาดหวังให้เรามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ความฝันเหล่านั้นก็เลยถูกมองเป็นเรื่องไม่จริงจัง ไม่สมเหตุสมผล เราค่อยๆโตขึ้นจนโตเกินกว่าความฝันเหล่านั้นไปเองนะครับ มันเหมือนกับการที่เราเคยเชื่อในเรื่องซานตาคลอสแล้วรู้ว่าวันหนึ่งมันไม่มีจริงเราก็ต้องทิ้งความเชื่อนั่นไปความฝันก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อวุฒิภาวะและความเข้าใจโลกของเรานั้นเปลี่ยนไปเราก็จะมองว่าความฝันเดิมๆนั้นไม่เข้ากับเราในวันนี้อีกแล้วเราก็เลยยอมที่จะปล่อยมันไปเพื่อให้สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของผู้ใหญ่ที่เราเป็นอยู่นะครับ ข้อเจ็ด ปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองเมื่อกระเป๋าเงินไม่อำนวย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เจ็บปวดสำหรับใครหลายคนนะครับ มีความฝันมากมายหลายอย่างที่มันจะสำเร็จได้ต้องใช้เงินทุนมาเป็นส่วนประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเล่าเรียนค่าฝึกซ้อมค่าอุปกรณ์ค่าเดินทางหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆในการเริ่มต้น หลายคนมีความฝันที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าไม่มีเงินเพียงพอที่จะเดินตามมันหรือว่าบางคนอาจจะต้องแบกรับภาระทางการเงินที่หนักอึ้งไม่ว่าจะเป็นหนี้สินค่าใช้จ่ายในครอบครัวหรือว่าการเลี้ยงดูพ่อแม่ของตัวเองนะครับ สถานการณ์แบบนี้บีบให้พวกเขาต้องเลือกงานที่ได้เงินเยอะๆหรือว่ามั่นคงที่สุดแม้ว่างานนั้นจะไม่ใช่สิ่งที่รักเลยก็ตามพวกเขาต้องเปลี่ยนความฝันไปเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้เพื่อให้ความรับผิดชอบในชีวิตดำเนินต่อไปได้ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาไม่อยากทำตามความฝันแล้วแต่เพราะว่าความจำเป็นทางเศรษฐกิจมันบีบคั้นจนเกินกว่าที่จะปฏิเสธได้ ข้อแปดภารกิจเพื่อลูก เมื่อความฝันของพ่อแม่กลายเป็นของลูก นี่คือเหตุผลสำคัญที่สุดที่ทำให้ผู้ใหญ่หลายคนต้องยอมทิ้งความฝันของตัวเองไปครับมันไม่ใช่การยอมแพ้โดยสิ้นเชิงแต่ว่ามันคือการเปลี่ยนความฝันอย่างสิ้นเชิงต่างหาก ลองนึกภาพสมมุติเป็นนักดนตรีที่เคยฝันจะโด่งดังแต่ว่าเมื่อมีลูกเขาตระหนักว่าเงิน สองพัน บาทที่มาจากการเล่นดนตรีตามผับตามบาร์ในแต่ละคืนและมีบางคืนที่ไม่มีงานมันไม่พอเลี้ยงครอบครัวให้อุดมสมบูรณ์ความฝันที่จะเป็นนักดนตรีชื่อดังก็ถูกแทนที่ด้วยความฝันที่จะให้ลูกมีชีวิตที่ดีมีการศึกษาที่ดีได้กินอิ่มนอนหลับความฝันของตัวเองจึงกลายเป็นความฝันเพื่อลูก นี่คือการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของพ่อแม่เลยก็ว่าได้นะครับแม้ความฝันเดิมจะไม่ได้เป็นความจริงแต่ว่าพวกเขากลับมีความสุขกับความฝันใหม่นี้ไม่แพ้กันความยิ่งใหญ่ของมันนั้นไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะครับ ข้อเก้าความฝันที่หมดอายุเมื่อโลกเปลี่ยนไปความฝันก็ไม่มีอยู่จริง บางครั้งความฝันของคนเราก็เป็นสิ่งที่ผูกติดอยู่กับยุคสมัยหรือว่าเทคโนโลยีที่ไม่ยั่งยืนลองนึกถึงคนที่เคยฝันอยากจะเป็นนักบินกระสวยอวกาศในยุคหนึ่งแต่พอมาถึงยุคนี้โครงการกระสวยอวกาศของนาซาก็ถูกยกเลิกไปความฝันนั้นก็กลายเป็นความฝันที่ไม่มีอยู่จริงอีกต่อไป โลกหมุนไปข้างหน้าเสมอบางสิ่งบางอย่างที่เคยเป็นไปได้ในอดีตอาจจะไม่ใช่ในปัจจุบันการที่เราต้องยอมทิ้งความฝันแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เก่งหรือว่าเราไม่พยายามแต่เพราะว่าบริบทของโลกมันได้เปลี่ยนไปแล้วทำให้เราต้องยอมรับความจริงแล้วก็ปรับตัวเพื่อที่จะหาความฝันใหม่ๆที่เหมาะสมกับยุคสมัยที่เราอยู่นะครับ ข้อสิบเลือกคู่ชีวิตผิดคนเมื่อคนรักไม่ใช่แรงสนับสนุน การเลือกคู่ชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ในอุดมคติแล้วเราทุกคนต่างก็อยากมีคนรักที่เข้าใจแล้วก็สนับสนุนความฝันของเรา หรือว่าอย่างน้อยก็เป็นคนที่มีความฝันคล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าคุณโชคร้ายที่ได้แต่งงานกับคนที่ไม่เห็นด้วย ไม่สนับสนุน หรือว่าถึงขั้นบีบบังคับให้คุณต้องเปลี่ยนความฝันของคุณเพื่อเขา นั่นอาจจะเป็นหายนะแห่งชีวิตและความฝันของคุณเลยนะครับ การต้องประนีประนอม ต้องยอมทำตาม หรือว่าการต้องเปลี่ยนแปลงความฝันครั้งใหญ่ในชีวิตเพื่อคนที่รัก อาจจะนำมาซึ่งความเสียใจและความรู้สึกติดค้างอยู่ในใจไปตลอดชีวิตก็เป็นได้ ถึงแม้บางคนอาจจะไม่เสียใจเลย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการต้องทิ้งเป้าหมายส่วนตัวเพื่อคนอื่นนั้น มันเจ็บปวดและก็ทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นได้เช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ฟังที่ฟัง อี พี นี้อยู่แล้วก็อยากจะขอบทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ อี พี นี้ไปอ่าน ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นกว่าการฟังเพียงอย่างเดียว ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF เนื้อหาของ อี พี นี้ไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ และท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจช่องนี้ แต่ว่ายังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็สามารถที่จะกดได้เลยตอนนี้นะครับ ข้อ สิบเอ็ด ล้มครั้งเดียวคือจบเกม เมื่อความล้มเหลวครั้งเดียวทำให้ถอดใจ พวกเราหลายคนมักจะติดกับดักความคิดที่ว่า ถ้าฉันล้มเหลวครั้งนี้ ก็แปลว่าฉันจะไม่มีวันสำเร็จเลย มันเป็นความคิดที่อันตรายมากนะครับ เมื่อเจอกับความล้มเหลวเพียงครั้งเดียว เราก็จะตัดสินตัวเองไปแล้วว่าเราคือคนขี้แพ้ คนไม่มีความสามารถ แล้วเราก็เลือกที่จะเดินไปสู่แผนสำรองที่สบายกว่า อย่างเช่น กลับไปนอนบนโซฟา กินขนม ดูหนังดูซีรีส์ไปเรื่อยๆ โดยไม่คิดจะลุกขึ้นสู้ใหม่ สิ่งที่ตามมาคือความอิจฉาครับ เราจะเริ่มมองเห็นว่าคนอื่นประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่า สนามหญ้าบ้านคนอื่นนั้นจะเขียวกว่าบ้านเราเสมอ ความรู้สึกนี้มันจะกัดกินสุขภาพจิตของเราไปเรื่อยๆ แทนที่จะเป็นแรงผลักดันให้เราลุกขึ้นมาสู้ใหม่ การยึดติดกับความล้มเหลวเพียงครั้งเดียว จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ความฝันต้องตายไป ข้อ สิบสอง ยิ่งเปรียบเทียบ ยิ่งบั่นทอน เมื่อมองแต่คนอื่นจนลืมตัวเอง หลายคนคงเคยคิดว่าทำไมชีวิตของคนอื่นมันดูดีกว่าเราจัง หรือว่าเห็นคนนั้นได้ดิบได้ดีแล้วทำไมเรายังอยู่ตรงนี้ การที่เรามัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดียนี้ มันยิ่งทำให้เราจมดิ่งลึกสู่ความอิจฉาเรื้อรัง แล้วก็มันทำลายสุขภาพจิตของตัวเราเองไปเรื่อยๆนะครับ แทนที่จะใช้ความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจให้เราลงมือทำ เรากลับปล่อยให้ความอิจฉามันกัดกินใจ จนกระทั่งเราไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่เห็นความก้าวหน้าเล็กๆน้อยๆที่เราสร้างขึ้นมาได้ ความฝันของเราจึงถูกบดบังด้วยความรู้สึกด้อยค่าที่เกิดจากการเปรียบเทียบนะครับ ข้อ สิบสาม คำพูดเชือดเฉือนจากคนรอบข้าง เมื่อเสียงบั่นทอนจากคนอื่นดังกว่าเสียงหัวใจของตัวเอง เคยไหมครับเมื่อมีใครบางคนพูดใส่คุณว่า คนอย่างแกไม่มีวันทำสำเร็จหรอก หรือว่าฝันเฟื่องเพ้อเจ้อ แทนที่จะปล่อยคำพูดพวกนี้ให้ผ่านไป หลายคนกลับจมดิ่งลงสู่ความเศร้า เพราะรู้สึกว่าไม่มีใครสนับสนุนเลย ทั้งๆที่ในโลกนี้มีคนอยู่ตั้ง เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านคน แต่ว่าแค่คำพูดเชิงลบไม่กี่คำจากคนไม่กี่คนกลับมีพลังมากเพียงพอที่จะทำให้เราถอดใจไปได้ตลอดชีวิต คำพูดของคนอื่นโดยเฉพาะคนที่เราแคร์มันสามารถกลายเป็นมีดคมๆที่เชือดเฉือนทิ่มแทงหัวใจของเราได้แล้วก็ทำให้เราสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองไปอย่างง่ายดายและก็ถาวรแม้เราจะมีความสามารถมากแค่ไหนแต่ถ้าจิตใจไม่แข็งแกร่งพอที่จะสู้กับคำพูดบั่นทอนเหล่านี้ความฝันก็อาจจะต้องดับสลายไปนะครับ ข้อสิบสี่ความกลัวที่จะล้มกลัวที่จะทำแล้วพลาดเมื่อความวิตกกังวลทำให้เรากลายเป็นเหมือนคนเป็นอัมพาต ความกลัวความล้มเหลวคือศัตรูตัวฉกาจของความฝันเลยนะครับมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกวิตกกังวลธรรมดาแต่ว่ามันคือความรู้สึกที่สามารถทำให้เราเป็นเหมือนอัมพาตเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้เลย เรากลัวที่จะไม่ประสบความสำเร็จเรากลัวที่จะถูกปฏิเสธเรากลัวที่จะถูกตัดสินจากคนรอบข้าง เรากลัวที่จะถูกมองด้วยสายตาที่ดูหมิ่นดูแคลนความกลัวเหล่านี้มันใหญ่เกินกว่าที่จะก้าวผ่านไปได้ง่ายๆคนที่มีความกลัวความล้มเหลวมากเกินไป มักจะไม่กล้าแม้แต่จะเริ่มต้น หรือว่าถ้าเริ่มแล้วพอเจอกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆก็จะถอดใจทันทีเพราะไม่อยากเสี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับความผิดหวังอีกครั้งหนึ่ง ความกลัวนี้จะคอยฉุดรั้งเราไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าจนความฝันของเราถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังในที่สุดนะครับ ข้อสิบห้าโดดเดี่ยวไร้คนสนับสนุนเมื่อไม่มีใครอยู่ข้างเรา การมีระบบสนับสนุนที่แข็งแกร่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการไล่ตามความฝันนะครับ ลองนึกภาพว่าถ้าคุณมีเพื่อนมีครอบครัวหรือว่ามีที่ปรึกษาที่ไม่เห็นด้วยไม่เชื่อมั่นในความฝันของคุณหรือแม้กระทั่งพยายามจะบอกให้คุณเลิกทำคุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวและก็เดียวดายมากขนาดไหน เมื่อไม่มีใครให้กำลังใจไม่มีใครคอยผลักดันเราก็มักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอที่จะไล่ตามความฝันนั้นและความรู้สึกโดดเดี่ยวนี้เองที่สามารถทำให้เราทิ้งความปรารถนาอันแรงกล้าของเราไปได้อย่างง่ายดาย เพราะว่ามนุษย์เราต้องการการยอมรับและการสนับสนุนจากคนรอบข้างเสมอนะครับ ข้อสิบหกหมดไฟไร้เรี่ยวแรงเมื่อความฝันมันเหนื่อยเกินไป การเดินตามความฝันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆเลยนะครับมันไม่เคยง่ายเลยมันต้องใช้พลังงานต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นอย่างมหาศาล และบางครั้งเมื่อเราพยายามมานานแสนนานแต่ว่าความคืบหน้ามันกลับช้าเหลือเกินหรือว่าเจอแต่ปัญหาและอุปสรรคซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราก็อาจจะเข้าสู่ภาวะหมดไฟหรือว่าเบิร์นเอาท์ได้นะครับ ความเหนื่อยล้าทั้งทางร่างกายและจิตใจมันถาโถมเข้ามาเราเริ่มรู้สึกว่าความพยายามทั้งหมดที่เราทำมานั้นช่างไร้ประโยชน์ทำไปก็เท่านั้นสุดท้ายความรู้สึกสิ้นหวังก็จะเข้ามาแทนที่และทำให้เรายอมแพ้ต่อความฝันของเราในที่สุดเพราะว่าเราไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไปต่อแล้วจริงๆข้อสิบเจ็ด แรงกดดันจากสังคมเมื่อต้องทำตามกรอบที่เขาขีดไว้ สังคมของเรามีความคาดหวังบางอย่างที่มองไม่เห็นอยู่ครับเราถูกปลูกฝังให้เดินตามเส้นทางที่ถูกต้องหรือว่าปกติในความคิดของคนอื่นนะครับอย่างเช่นเรียนให้จบในสถาบันดีๆหางานประจำที่มั่นคงแต่งงานมีบ้านมีรถมีลูกแล้วก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆจนเกษียณความฝันที่แตกต่างออกไปจากกรอบเหล่านี้มักจะถูกมองว่าเป็นเรื่องแปลกหรือว่าไม่สมเหตุสมผล แรงกดดันจากสังคมนี่เองที่ทำให้เราหลายคนต้องยอมปรับตัวและก็ทิ้งความฝันที่ไม่เหมือนใครของเราไปเพื่อให้เราสามารถเข้ากับสังคมส่วนใหญ่ได้ไม่ถูกมองว่าเป็นแกะดำหรือว่าไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ การปฏิเสธกรอบของสังคมมันต้องใช้ความกล้าหาญมากและหลายคนก็เลือกที่จะไม่ทำเช่นนั้นยอมปล่อยความฝันของตัวเองให้จางไป ข้อ สิบแปด เมื่อความฝันกลายเป็นฝันร้ายปล่อยวางเพื่อเยียวยาใจ น่าสนใจนะครับที่บางครั้งการยอมแพ้ต่อความฝันกลับไม่ใช่เรื่องของความผิดพลาดแต่มันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตต่างหาก ลองนึกดูว่าถ้าการไล่ตามความฝันนั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายเรามากกว่าทำให้เรามีความสุขมันทำให้เราเจ็บปวดทางอารมณ์เหนื่อยล้าและสูญเสียพลังงานชีวิตไปอย่างมหาศาล ในสถานการณ์แบบนี้การที่เราพยายามยึดติดกับความฝันนั้นต่อไปมันก็เหมือนกับการจมดิ่งลงไปในหลุมดำที่ไม่มีวันจบสิ้น การยอมปล่อยวางความฝันนั้นไปต่างหากเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดเพื่อที่จะปกป้องสุขภาพจิตและความสุขของเราเอง มันคือการตระหนักว่าความฝันบางอย่างมันอาจจะเหมาะกับการเป็นฝันร้ายมากกว่าที่จะเป็นจริงนะครับ ข้อที่ สิบเก้า ที่ทำให้คนเรานั้นยอมแพ้ต่อความฝันของตัวเองก็คือขาดวินัยมันคือความหายนะเมื่อความมุ่งมั่นไม่เพียงพอที่จะลงมือทำวินัยก็เหมือนกับกล้ามเนื้อนะครับยิ่งฝึกฝนมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นและมันคือทักษะที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงแต่ว่าหลายคนกลับขาดการฝึกฝนวินัยนี้พวกเขาไม่ชอบการรอคอยไม่ชอบการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ชอบการอดทนเพื่อผลลัพธ์ในระยะยาวคนเหล่านี้มักจะต้องการผลลัพธ์ที่รวดเร็วทันใจเมื่อไม่เห็นผลลัพธ์ภายในเวลาที่กำหนดพวกเขาก็จะถอดใจอย่างง่ายดาย การไม่มีวินัยก็เหมือนกับการนั่งอยู่ในเรือพายแต่ว่าไม่มีไม้พายเราก็ไม่มีทางที่จะไปถึงจุดหมายได้เลยไม่ว่าจะมีความฝันที่สวยงามแค่ไหนก็ตามนะครับ ข้อ ยี่สิบ สูญเสียศรัทธาในตัวเองเมื่อจิตใจบอกว่าไม่ไหวแล้ว ในทุกๆเส้นทางแห่งความฝันมันย่อมมีช่วงเวลาที่ความเชื่อมั่นในตัวเองของเราถูกสั่นคลอนนะครับมันคือช่วงเวลาที่เราตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราทำได้จริงๆเหรอเราเก่งพอแล้วเหรอสำหรับบางคนช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ที่ยากลำบากเหล่านี้มันหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่จะรับมือไหว พวกเขาจะหยุดมองว่าตัวเองเป็นคนที่กำลังพัฒนาแต่ว่ากลับยอมรับตัวเองว่าเป็นคนที่ล้มเหลวแล้ว ความรู้สึกเหล่านี้มันจะกัดกินจิตใจจนกระทั่งพวกเขาไม่เหลือศรัทธาในตัวเองอีกต่อไปสุดท้ายแล้วพวกเขาก็จะยอมแพ้และความฝันที่เคยเรืองรองก็จะมลายหายไปในพริบตาเพราะเมื่อใจของเราบอกว่าไม่ไหวแล้วมันก็ยากที่จะก้าวต่อไปได้จริงๆนะครับ นี่คือ ยี่สิบ สถานการณ์ที่คนส่วนใหญ่ต้องยอมแพ้ต่อความฝันของตัวเองนะครับ แต่ละข้อล้วนสะท้อนถึงการต่อสู้ในจิตใจของมนุษย์ที่ต้องเผชิญกับโลกแห่งความเป็นจริงบางครั้งมันก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลแต่บางครั้งมันก็เป็นเรื่องของความอ่อนแอภายในตัวเรานะครับ แล้วคุณล่ะครับเคยเจอสถานการณ์ไหนบ้างที่ทำให้คุณเกือบจะยอมแพ้หรือว่าคุณกำลังเผชิญกับอะไรตอนนี้อยู่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์ได้นะครับผมเชื่อว่าเรื่องราวของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนได้ลุกขึ้นมาสู้กับความฝันของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ และก่อนจบ อี พี นี้จะขอฝากหนังสือเล่มหนึ่งสำหรับท่านที่ชอบการพัฒนาตัวเองผ่านการอ่านนะครับ ขอฝากหนังสือแปลเล่มหนึ่งที่เป็นผลงานการแปลของผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อนนะครับ ผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเป็นหนังสือเล่มเล็กๆบางๆที่มีอยู่ไม่ถึงร้อยหน้านะครับ แต่ว่าพออ่านไปได้ไม่กี่หน้า ผมก็รู้ในตอนนั้นเลยว่านี่ไม่ใช่หนังสือธรรมดา พลังที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้จะตรงกันข้ามกับขนาดของมันอย่างสิ้นเชิง มันคือคู่มือการควบคุมชีวิตด้วยพลังความคิดของตัวเราเอง หนังสือเล่มนั้นชื่อ As a Man Thinketh เขียนโดยเจมส์ อัลเลน ผู้ที่เชื่อว่าความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกโชคชะตาของคนเรานะครับ หนังสือเล่มนี้จะตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับ แต่ว่าเนื้อหาเป็นอมตะใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอย่างน่าอัศจรรย์ หนังสือเล่มนี้ผ่านการแปลเป็นภาษาต่างๆมามากมายหลายสิบภาษา มียอดจำหน่ายรวมกันทั่วโลกเฉพาะฉบับพิมพ์เล่มกระดาษมากกว่า สี่สิบ ล้านเล่มด้วยกันนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายทอดหนังสือเล่มนี้มาเป็นภาษาไทยในชื่อมนุษย์สั่งการจักรวาลทำตาม เดิมทีผมตั้งใจที่จะแปลหนังสือเล่มเล็กๆนี้เอาไว้เป็นของสมนาคุณแถมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามช่องที่ได้สมัครเป็นสมาชิก อ่านบทความสคริปต์ Ebook เป็นรายปีนะครับ เพื่อที่จะให้ได้อ่านหนังสือที่ผมคิดว่าอ่านง่ายที่สุดและดีที่สุดเล่มหนึ่งเท่าที่เคยได้อ่านมา แต่ว่าบางท่านก็ยังไม่ต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปี อยากได้แต่แค่หนังสือเท่านั้น ก็เลยมาเปิดให้เป็นเจ้าของได้ในช่องทางต่างๆกันครับ As a Man Thinketh คือหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ ชีวิตคือผลลัพธ์ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลโดยตรงจากความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ ทุกความสำเร็จ ทุกความล้มเหลว เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเชื่อและคิดซ้ำๆกันทุกวัน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต เริ่มต้นได้เลยที่ความคิดของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ให้คุณอ่าน แต่ว่ามันจะปลุกให้คุณตื่น มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามเล่มนี้สำหรับคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตอยู่ภายใต้โชคชะตากำหนด แต่เลือกที่จะกำหนดชะตาด้วยมือของตัวเองนะครับ ผมจะขอนำเอาบางข้อความจากหนังสือมาอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ จากหน้าสิบ มนุษย์เป็นคนที่มีอำนาจควบคุมเสมอ แม้จะอยู่ในฐานะหรือว่าในสภาพที่อ่อนแอที่สุด และดูเหมือนต่ำต้อยน้อยค่ามากที่สุดก็ตาม แต่ข่าวร้ายก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขามีอำนาจในการควบคุมมากกว่าที่เขาคิด เขาเป็นเหมือนผู้ปกครองที่โง่เขลา ผู้ไม่รู้ถึงพลังอำนาจของตัวเอง แล้วไปจัดการกับคนใต้ปกครองของเขาในวิธีที่ผิดด้วยความไม่รู้นี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มฉุกคิดถึงอำนาจและพลังของเขาที่เขามีอยู่ แล้วคิดอย่างรอบคอบถึงวิธีการที่เขาจะเอามันมาใช้ควบคุมความคิดของตัวเอง ชีวิตของเขาก็จะเริ่มมีทิศทางที่ถูกต้อง เขาจะกลายเป็นผู้นำที่เก่งกาจ ใช้พลังที่มีอยู่อย่างชาญฉลาด และกำหนดความคิดของเขาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และอีกตอนหนึ่งนะครับจากหน้าที่ สิบแปด ผู้คนจะไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาอยากได้แค่เพียงบอกว่าพวกเขาต้องการสิ่งนั้นและแค่เพียงอธิษฐานขอมันอย่างผิวเผินแต่พวกเขาได้รับสิ่งที่ตัวเขาเป็นสิ่งนั้นจากระดับจิตวิญญาณและพวกเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าตัวเองสมควรจะได้รับอย่างแท้จริง คนที่มีจิตวิญญาณแห่งความร่ำรวยจะร่ำรวยคนที่มีจิตวิญญาณเป็นยาจกจะเป็นยาจกแม้ทั้งสองคนจะต้องการความร่ำรวยเหมือนกันและจากหน้าที่ ยี่สิบแปด เมื่อคุณตัดสินใจที่จะควบคุมชีวิตของคุณด้วยความมั่นใจแม้แต่สถานการณ์ที่ยากและท้าทายที่สุดก็จะเปลี่ยนมาสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณในที่สุด เมื่อจิตวิญญาณที่แน่วแน่ได้ยืนหยัดและสั่งการแม้แต่เทพเจ้าก็พร้อมที่จะทำตาม หนังสือเล่มนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับรวมค่าส่งทั่วประเทศและก็ทุกเล่มจะแถมฟรีฉบับ Ebook ให้ด้วยนะครับสามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ สอง วิธีนะครับถ้าจะสั่งทาง ไลน์ Official ก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าแอดไลน์ได้ที่ แอท unlimited mindset ที่เห็นอยู่นี้นะครับแล้วก็สอบถามได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดสะดวกที่จะซื้อทาง Shopee ผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับสามารถที่จะคลิกเข้าไปซื้อได้ทันทีนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมผมก็จะใส่ลิงก์อธิบายรายละเอียดหนังสือเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ